<laughs> ผักชีเหี่ยวหมดเลย เนี่ยซื้อมาตั้ง 50 บาทนะเนี่ย ปล่อยให้เหี่ยวได้ยังไง ผักชีแพงมาก วันนี้นะคะ คุณนายไอเดียมีเคล็ดลับวิธีที่จะมาทำให้ผักชีที่เหี่ยวๆเนี่ย มาเด้งดึงดังกรอบอร่อยแบบนี้ ภายในพริบตาเลยนะคะ นี่แหละค่ะ วิธีนี้นะคะ ยังเอาไปใช้กับ ในครัวเรือนของเรานะคะ เช่น เอาไปผสมน้ำยาล้างจาน เอาไปผสมน้ำซักผ้า เอาไปสระผม ทำได้หลายๆอย่างเลยค่ะ แช่ผักได้ทุกๆอย่างเลยนะคะ สดชื่น ล้าง ไข่พยาธิ แล้วก็ล้างสารเคมีในผักด้วยนะคะ แล้วแถมยังเอาไปทำปุ๋ยรดน้ำบอนสี แล้วก็กิ่งคุณนายตื่นสาย ต้นคุณนายตื่นสายด้วยค่ะ มาดูสูตรแรกเลยนะคะ อันนี้เป็นน้ำหมักจากมะกรูดค่ะ อันนี้เป็นมะกรูดที่คุณนายไอเดียหมักเข้าไว้ประมาณ1ปีแล้วนะคะ เพื่อนๆหมักแล้วก็ใส่โหลเนี่ย แล้วก็วางไว้เลยนะคะ 3 เดือนขึ้นไปก็ใช้ได้นะคะ สำหรับวันนี้นะคะ วิธีทำคุณนายไอเดียยังไม่ได้ ทำคลิปมาให้นะคะ แต่คุณนายไอเดียจะเอาสูตรนะคะ วางไว้ที่คำอธิบายนะคะ สูตรสำหรับทำ เดี๋ยวคุณนายไอเดียจะเอาวิธีทำมาทำคลิปให้ดูทีหลังนะคะ เราทำสะอาดนะคะ เราทานก็ได้ค่ะ อร่อยมากๆเลยนะคะสำหรับเราที่ใช้เสียงนะคะ เยี่ยมมากๆเลยค่ะ เพราะว่าเราจะทำให้เสียงเราเนี่ยใส แจ๋วเจ้ยแจ้วเลยล่ะค่ะ สูตรต่อไปก็จะเป็น สับปะรดหมักนะคะ อันนี้เป็นสับปะรดค่ะ สับปะรดเขาก็จะหอมหวานนะคะ ไม่มีรสเปรี้ยว นี่แหละค่ะ หมักมาเป็นปีแล้วนะคะ สับปะรดก็ยังไม่เปื่อยนะคะ ดูสิคะ เห็นเป็นชิ้นๆอยู่เลย เนี่ยน้ำหมักเนี่ยเราเอาไปแช่ปลาก็ได้นะคะ เอาไปล้างคาวปลา ปลาเนี่ยจะสะอาดไม่มีกลิ่นคาวเลยค่ะ อันนี้เป็น จุลินทรีย์นะคะ <laughs> ลิ้นพันกัน เป็นจุลินทรีย์ค่ะ ที่เป็นวุ้นๆเนี่ยนะคะ เราสามารถเอาไปต่อเชื้อได้ค่ะ สำหรับน้ำสับปะรดนี่นะคะ เวลาเราทานเนี่ยก็จะไม่ค่อยอร่อยเท่าผลไม้เปรี้ยวนะคะ เพราะว่าคุณนายไอเดียชอบเปรี้ยวๆค่ะ สำหรับสับปะรดเนี่ยเราชิมดูแล้วเนี่ยก็จะมีรสหวานนะคะ ก็ถือว่าไม่อร่อยเท่า น้ำหมักของมะเฟืองกับน้ำหมักของ มะกรูดนะคะ ก็ไม่อร่อยนะคะ ชอบเปรี้ยวๆ อ่ะ อันนี้เดี๋ยวเราจะไปทำการผสมเพื่อที่เราจะแช่ผักแช่ผลไม้แล้วก็ แช่ผักชีของเราเลยค่ะนี่เลยค่ะน้ำประมาณลิตรหนึ่งนะคะเราก็จะใช้น้ำหมักเนี่ยประมาณ1ช้อนชาแล้วเราก็แช่ผักที่เหี่ยวๆลงไปเลยนะคะนี่เลยค่ะแช่ลงไปแบบนี้เลยค่ะ เดี๋ยวเราจะเอากิ่งคุณนายตื่นสายที่เหี่ยวๆมาแช่ด้วยนะคะแต่คุณนายไอเดียก็ล้างก่อนนะคะล้างให้สะอาดแล้วค่อยเอามาแช่รวมๆกันค่ะ สำหรับเพื่อนๆที่อยากจะเอาไปแช่ปลาแดดเดียวนะคะ เดี๋ยวคุณนายไอเดียจะบอกไว้นะคะว่าการแช่ปลาแดดเดียวเนี่ย เราจะแช่ตอนที่เราแช่น้ำเกลือนะคะคุณนายไอเดียเนี่ยจะทำปลาแดดเดียวแบบแช่น้ำเกลือค่ะแล้วก็เอาน้ำส้มสายชูหมักเนี่ยใส่ลงไปตอนที่เราแช่น้ำเกลือนะคะเนี่ยปลาของเราจะไม่เหม็นไม่ตุไม่โฟ ไม่เน่าไม่อืดไม่พองเลยนะคะอันนี้เอาไปใช้ได้เลยนะคะคุณนายไอเดียการันตีผล ว่าปลาแดดเดียวเนี่ยจะอร่อย 1000% เลยค่ะคุณนายไอเดียทำขายมาแล้วนะคะที่มาบอกเพื่อนๆได้เนี่ยก็คือชัวร์ที่สุดเลยค่ะเป็นสูตรของคุณนายไอเดียเองเลยนะคะเดี๋ยวคุณนายไอเดียวันหน้านะคะถ้าใครอยากได้สูตรของปลาแดดเดียวที่อร่อยแล้วใส่น้ำหมักเนี่ยนะคะ คอมเมนต์มาใต้คลิปเลยนะคะคุณนายไอเดียจะเอาวิธีทำมาฝากเพื่อนๆแม่บ้าน คนเก่งทุกๆคนเลยนะคะ นี่เลยค่ะความสดนะคะเด้งฟูขึ้นมาจริงๆไม่จกตานะคะนี่เลยค่ะกรอบสด ขึ้นมาทันทีเลยค่ะผักชีแพงๆอย่าปล่อยให้เหี่ยวนะคะถ้าผักเขาเหี่ยวเขาจะ กลิ่นเขาจะไม่หอมค่ะกลิ่นเขาจะออกเหม็นเขียวนะคะเราอย่าทิ้งนะคะเราเอามาฟื้นฟูเขาแบบนี้เลยค่ะ นี่นะคะสดจริงๆไม่จกตาเลยนะคะเพื่อนๆเอาไปทำกันนะคะอย่างแรกเลยเพื่อนๆต้องมีน้ำหมักก่อนค่ะเดี๋ยวคลิปหน้านะคะ คุณนายไอเดียจะเอาวิธีทำแต่สูตรน้ำหมักนะคะคุณนายไอเดียแปะไว้ที่คำอธิบายใต้คลิปนะคะเพื่อนๆเอาไปทำได้กันก่อนเลยทำง่ายๆมากเลยค่ะ นี่เลยค่ะ เดี๋ยวคุณนายไอเดียก็จะเอากิ่งคุณนายตื่นสายเอามาให้ดูนะคะว่า เขาจะสดขนาดไหนนะคะ เขาก็จะสดเหมือนกับผักชีนี่เลยค่ะ แล้วเราก็จะเอาไปหั่นแล้วก็ปลูก แบบปักดำหรือไปปักในขวด นี่เลยค่ะ คุณนายไอเดียให้ดูชัดๆเลยนะคะ ความสดความใสของใบ ผักชีของเราที่เหี่ยวเหี่ยวแห้งเกือบจะต้องโยนทิ้งแล้วนะคะ กลับมากรอบแบบนี้เลยค่ะ อันนี้ก็เป็นกิ่งของคุณนายตื่นสายที่เหี่ยวเหี่ยวแห้งๆนะคะ เขาก็กลับมาเต่งตึงแบบนี้เลยนะคะ ก่อนที่จะปลูกนะ เราก็จะเอามาแช่ก่อนนะคะ เนี่ยถ้าเรามีน้ำหมักตัวนี้เข้าไว้แล้วนะคะ อเนกประสงค์มากๆเลยค่ะ นายไอเดียอยากให้เพื่อนๆทำติดครัวเข้าไว้นะคะทำติดครัวเข้าไว้หลายๆอย่างเยอะๆเลยค่ะ เพราะว่าเราจะได้ไม่ต้องประหยัดนะคะ มีเยอะๆเราจะได้ใช้เยอะๆนะคะ นี่ความสดของเขานะคะ นี่ไม่จกตาเลยนะคะ สดจริงๆทั้งๆที่แบบ ใบเนี่ยเหี่ยวแห้งแล้ว สำหรับน้ำที่แช่เราก็อย่าให้เสียนะคะ เราเอามารดบอนสีค่ะ เห็นไหมคะบอนสีเนี่ยกัดสีสวยมากเลยนะคะ นี่เลยค่ะ ระเบิดดินนะคะ นี่สูตรนี้จะระเบิดดินให้บอนสีของเราเนี่ย รากพุ่งกระฉูดเลยค่ะ แล้วใบก็สวยใบใหญ่นะคะ นี่ใส่ในขวดที่เราปักคุณนายตื่นสาย เขาก็จะสดชื่นแตกใบกระดีกระดากันเลยนะคะ นี่เลยค่ะ เราน้ำที่เรา แช่นะคะเมื่อกี้นะคะ แต่ถ้าเราอยากจะทำปุ๋ยนะคะ เราก็เอามาผสมน้ำเลยค่ะสำหรับสัดส่วนที่ผสมนะคะ ถ้าเราหมักไว้ประมาณ 3 เดือน เราก็จะใช้ 20 ลิตรต่อ 1 แก้วได้นะคะ แต่ถ้าเราหมักเป็นปีแล้วเนี่ย เพื่อนๆต้องลดขนาดนะคะ ลดขนาดของน้ำหมักลง เพราะยิ่งนานเขาจะยิ่งแรงค่ะ ความที่เป็นน้ำหมักจุลินทรีย์ของเขาเนี่ยจะแรงมากๆตามอายุของเขาเลยนะคะ ทางที่ดีนะคะ เราต้องเอามาผสมน้ำเยอะๆค่ะ ต้องคิดกันเป็นซีซีเลยนะคะ หมายถึงว่า 1-2 ซีซีต่อน้ำ 20 ลิตรเลยนะคะ เพราะว่าถ้าเราใส่เยอะเนี่ยเขาจะแรงไปนะคะ เพราะว่าเราหมักไว้นานเขาจะยิ่งแรงค่ะ นะนี่เลยค่ะ ดอกก็ดกนะคะ คุณนายไอเดียมีสูตรปุ๋ยหลายสูตรเลยนะคะ เดี๋ยวจะทยอยมาให้เพื่อนๆเนี่ยได้ทำกันไว้ใช้นะคะ ติดตามคุณนายไอเดียไว้นะคะ คุณนาย idea หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆทุกๆท่านเลยค่ะสำหรับ คนที่เป็นแม่บ้านนะคะแล้วก็ชอบต้นไม้เหมือนคุณนาย idea นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งนะคะเพื่อไม่ให้พลาดคลิปดีๆมีสาระคุณนาย idea จะเอาคลิปดีๆมีสาระมาฝากเพื่อนๆนะคะ ต่อไปเยอะๆเลยค่ะ วันนี้ก็ต้องขอสวัสดีไปกับบอนสีสวยๆที่เราใช้น้ำส้มสายชูหมักของเรารดลงไปนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย ขอให้เพื่อนๆมีความสุขกับต้นไม้กับดอกไม้นะคะ